พบกับสุดยอดโปรแกรมท้าลมหนาวตลอดเดือนพฤศจิกายนใน Best of the Month เริ่มด้วยการ์ตูนจักรกลไดโนเสาร์และเหล่าผองเพื่อนที่จะมาร่วมต่อสู้กับเหล่าร้ายใน Dino Trucks ต่อด้วยสารคดีเจาะลึกถึงการทำงานของรีสอร์ทสุดหรูที่ต้อนรับเพียงเหล่าบรรดาเซเลบริตี้ของโลกใน Billionaires Paradise Inside Necker Island เดินทางมาถึงซีซั่นที่ 4 กับการแข่งขันทำอาหาร เพื่อค้นหาสุดยอดดาวรุ่งเชฟใน MasterChef Junior US ซีซั่น4 ต่อด้วยบทสรุปสุดท้ายของซีรีส์ดัดแปลงจากชีวประวัติของลีโอนาร์โด ดาวินชี ใน Da Vinci Demon ซีซั่น3 เต็มอิ่มไปกับอภิมหากาพย์ภาพยนตร์ ต้นกำเนิดของสงครามบนกาแล็กซี่อันไกลโพ้นใน Star Wars Episode 1 2 และ 3 ปิดท้ายด้วยบิลไนที่จะพาคุณไปสำรวจถึงสาเหตุ และค้นหาวิธีแก้ปัญหาสภาวะโลกร้อนอันน่าตื่นเต้นใน Explorer Bill Nye Global Meltdown ส่งตรงความบันเทิงสุดพิเศษเพื่อคุณและครอบครัวตลอดเดือนพฤศจิกายนที่ CTH และ z pay TV เท่านั้น